วันนี้เราพามาสอนวิธีการใช้งานเจ้าตัว G แปด Galileo ครับ จริงๆในคู่มือมันก็มีบอกอะนะ แต่ว่าคุณไม่ต้องอ่านคู่มือถ้าคุณดูคลิปเรา แต่มันใช้งานดีจริงๆนะครับ หลังจากที่ผมทดลองใช้มาแล้วประมาณอาทิตย์กว่าๆ ถือว่าคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากเลยนะครับ บอกได้เลยว่าสาวกจอยเพย์ไม่ควรพลาดนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาสอนอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ เมื่อเราได้ตัวจอย G แปด มาแล้ว สิ่งแรกที่ควรจะทำเลยก็คือเช็คว่ามันใช้ได้ครบถ้วนหรือเปล่า หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ calibrate จอย และ calibrate ยังไงล่ะ ไปดูกันครับ
มา อันนี้คือจะสอนวิธีการ calibrate นะครับ มันจะมีบอกอยู่แล้วนะครับในแอปในแอปพลิเคชัน GameSir นะครับ กดเข้ามาที่ calibrate now นี้ ให้กด สาม ปุ่มนี้พร้อมกัน ห้า วินะครับผม ค้างไว้ จนไฟกระพริบนะครับ ตรงโลโก้ อ่ะ กระพริบแล้ว กด A หนึ่งครั้งเพื่อเริ่ม calibrate ครับ จากนั้นหมุนอนาล็อก สาม ครั้ง กด trigger ด้วยนะครับ ตัว แอล ที กับ อาร์ ที หลังจากนั้นกด A หนึ่งครั้งเพื่อสิ้นสุดการ calibrate ครับ เท่านี้ก็ calibrate เรียบร้อยแล้วครับ
ต่อไปผมจะสอนรวมๆนะครับ วิธีการเปิดและปิดการใช้งานต่างๆ
อย่างแรกเราสอนวิธีการเพิ่มเสียงลดเสียงกันก่อนเลยดีกว่า ให้กดตัว Home ค้างไว้นะครับ ตามด้วยสอนลูกศรขึ้นหรือลงนะครับผม นี่ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงหรือลดเสียงนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ ไม่ต้องมากดตรงนี้ ต้องยืดนิ้วมากดนะ สมมุติเราใช้จอยอยู่อะไรเงี้ย เราก็กดตรงนี้ได้เลย วิธีเปิดปิดเทอร์โบนะครับ ก็ให้กดตัว M ค้างไว้ จากนั้นตามด้วยปุ่มที่เราต้องการจะเทอร์โบนะครับ สมมติเราให้ตัว X เป็นตัวเทอร์โบ ให้กด แล้วไฟตรงนี้จะกระพริบนะครับ กด X ทีหนึ่ง อ่ะ มันก็จะกระพริบแบบนี้ ก็ปล่อยไปได้เลย ตัว X ก็จะเป็นเทอร์โบละ วิธีปิดก็เหมือนกันนะครับ กด M ค้างไว้ แล้วก็กด X ไฟก็จะกระพริบเป็นสีเขียว เท่ากับเราปิด ทำได้ทุกปุ่มเลยนะครับ ต่อไปตัว trigger มันจะมีน้ำหนักอยู่เห็นไหมครับ มันจะเป็นระบบ Hall Effect นะครับ เราสามารถปิดน้ำหนักตรงนี้ได้ให้มันกดหน่อยหนึ่งก็ลงไปเลย ให้เรากดพร้อมกันตัว M กับตัว แอล ที หรือ อาร์ ที ที่ต้องการปิดนะครับ สมมุติเราจะปิด อาร์ ที อ่ะ ให้เรากดพร้อมกันอ่ะ มันก็จะกระพริบสีแดงแบบนี้เท่ากับเราปิดละ กดหน่อยหนึ่งมันก็ลงไปละ วิธีเปิดก็เหมือนกันครับ กดค้างไว้ วิธีการเปิดปิดมาโครนะครับ ให้เรากด ตัว แอล สี่ หรือ อาร์ สี่ ค้างไว้แล้วก็กดตัว M พร้อมกันนะครับ จากนั้นไฟมันจะกระพริบครับ ไฟตรงโลโก้ อ่ะ มันจะกระพริบสีขาวแบบนี้ จากนั้นให้เรา add ปุ่มที่เราต้องการจะใส่เป็นมาโคร เอาเป็น Y แล้วกัน ไฟก็จะกลับมาเป็นสีเขียว แล้ว Y ก็จะเข้าไปอยู่ในมาโครแล้ว วิธีปิดก็เหมือนกันนะครับ กด M ค้างไว้ กับพร้อมกับตัวมาโคร อาร์ สี่ กดพร้อมกัน มันก็จะกระพริบสีขาว จากนั้นให้ย้ำไปที่ปุ่ม อาร์ สี่ นะครับผม ทั้งสองฝั่งทำแบบนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ ออกไปแล้ว ต่อไปจะสอนวิธีการใช้ G-Touch Mode นะครับผม ก่อนอื่นให้เราปรับเป็น G-Touch ก่อนนะครับ วิธีปรับโหมดก็คือกดสองตัวนี้พร้อมกัน ค้างพร้อมกันประมาณวิหรือสองวิ อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนโหมดให้ละ โหมดนี้จะเป็นโหมด G-Touch นะครับ มันขึ้นให้ อนุญาตให้ GameSir เข้าถึง GameSir G แปด ใช่ไหม ก็กดยกเลิกไปนะครับ มันบั๊ก อ่ะ ต่อจากนั้นให้เราเข้าแนะนำให้เปิดเกมจากอันนี้นะครับผม จากตัวแอป GameSir นี่เป็นเกมที่ไม่รองรับผมยกตัวอย่างเป็นเกม Call of Duty แล้วกัน อ่ะ เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ มันจะมีติ่งตรงนี้อยู่นะครับ เป็นแอปของ GameSir นะครับ ให้เรากดเข้าไป จากนั้นให้เราจะ add ปุ่มอะไรให้กดไปที่ add button นะครับผม กดตัวนี้ เราอยาก add ตัวอะไร สมมุติอยากให้ add ตัว Y อ่ะ ตัว Y เราจะเอาไปอยู่ตรงไหน ผมจะให้มันเป็น เป็น ให้มันอยู่ตรง เปลี่ยนอาวุธแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตั้งค่าได้ครับ เราสามารถตั้งค่าในปุ่มด้วยนะครับ ว่าจะให้ตัว Y มันทำอะไรบ้าง เป็นโทโบ เป็นไซส์เท่าไหร่ อะไรยังไง เข้าไปตั้งค่าข้างในได้อีกทีนะครับผม อ่ะ นี่ก็เป็นวิธีการตั้งค่า Touch G Touch Mode นะครับ ตัว Y เมื่อกี้ที่ใส่ไปเป็นการเปลี่ยนอาวุธ โอ้เล่นไม่เก่งเลยวะ ประมาณนี้ครับ G Touch Mode
เห็นไหมครับ วิธีการต่างๆไม่ยากเลย เพียงแค่คุณอ่านคู่มือ ทีนี้คุณก็ไม่ต้องอ่านคู่มือแล้ว เพราะว่าคุณดูคลิปเราแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเล่นแบบ Remote Play บ้างดีกว่า วันนี้จะทดลองเป็นสองตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Xbox ตัวที่สองก็คือ PlayStation ไฟว์ ไปดูกันครับผม เมื่อเปิดเครื่องได้แล้วให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Xbox นะครับ ใครยังไม่มีก็ไปโหลดมานะ หลังจากนั้นให้ทุกคนกดเข้าตามผมเลยนะครับ จะใช้เวลาโหลดนิดนึง แต่ว่าผมตัดมาให้ไวๆที่สุด อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นทดสอบให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกัน เป็นเกม Fall Guys แล้วกัน เข้ามาเล่นในเกมแล้วรู้สึกว่าไหลลื่นดีนะครับ เป็นที่เน็ตด้วยแหละครับผมเน็ตต้องเร็วประมาณหนึ่ง ประมาณนี้ครับของตัว Xbox นะครับ เมื่อเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วให้เราเข้าไปที่แอป Remote Play นะครับ เชื่อมต่อกับตัวเครื่อง PlayStation ไฟว์ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับผม เข้าแล้วครับผม สะดวกมาก ก็เดี๋ยวเราทดสอบเกม Spider-Man ให้ดูกันนะครับ ประมาณนี้ ก็เล่นได้ไหลลื่นเลยนะครับผมไม่รู้สึกว่ามันกระตุกหรือว่าอะไร อย่างที่บอกเลยครับ เป็นเพราะเน็ต พอดีเน็ตผมเร็ว <laughs> ไปติดขิงซะแล้ว <laughs> ผมอาจจะเล่นยังไม่ค่อยเก่งนะ ก็ <laughs> ดูไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว G แปด Galileo นะครับผม
อยากได้บ้างอ่ะ
ตาพี่ถ่ายงานอยู่ ออกไปก่อน ฮัลโหลครับ Hero Game Shop ใช่ไหมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม อ่ะสั่งจอย Galileo เพิ่มตัวหนึ่งครับผม